สวัสดีครับพี่น้องชาว YouTube ทุกท่านครับ พี่น้องที่ชื่นชอบ การต่อนกเขานะครับ การเลี้ยงนกเขานะครับ แล้วก็ชื่นชอบหลงไหลใน รูปแบบของงานเพนียดนะครับ วันนี้หยิบเอามาฝากกันนะครับ ตัวเพนียดบ่วงนะครับ หลายท่านที่เข้าไปชมใน YouTube ถามมันเข้ามาเยอะเลยนะครับ สองใบนะครับ อันนี้สองใบเตรียมที่จะส่งไปที่ ทาง วิชัยการเบาะนะครับวิชัยการเบาะแถวห้วยขวางนะครับ ใบหนึ่งนะครับ อันนี้เป็นแบบกระโจมถอดนะครับ แล้วก็ ของน้องธินกรนะครับ น้องธินกรที่ประคนชัยนะครับ อีกชุดหนึ่งเป็นแบบถอดเหมือนกันนะครับ อันนี้คือเรียบร้อยแล้วนะครับ เรียบร้อยหมดแล้วนะครับ กระโจมที่ถอดออกได้นะครับ อันนี้ลองแต่งให้ดูนะครับ ลักษณะการขึ้นงานก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ถ้าเราจะแซมใบไม้ก็จะแซมแบบนี้เลยนะครับ แล้วก็ยังมีตัวนี้นะครับ นี่นัดพี่เขาตั้งแต่วันจันทร์นะครับ พี่ประเสริฐทาง ระยองนะครับ วันนี้ยังได้เคลือบสีอยู่เลย ยังไม่เรียบร้อยดีเท่าไหร่นะครับ แต่ว่า กลไกอะไรทุกอย่างเสร็จหมดแล้วครับ เหลือทำสีกับเก็บรายละเอียดงานหน่อยนึงนะครับ ทำชานทำอะไรใส่แล้วก็ ตอนนี้ก็ หมดทุกอย่างแล้วครับ ตอนนี้งานประกอบเข้าไปเสร็จหมดแล้วนะครับ ตัวนี้เป็นสองชานปรับระดับนะครับ หลายท่านนะครับที่ยังค้างกันอยู่ยังไงก็อดใจรอนิดนึงนะครับ ก็ไหนๆก็รอมาแล้วนะครับ อยากให้ท่านได้ใช้นะครับ ก็พยายามที่จะ เร่งงานให้อยู่นะครับ หลายใบก็กำลังขึ้นอยู่นะครับ ตอนนี้ไม่ใช่ว่าไม่ขึ้นนะครับ แต่ว่า อีกบางทีเราก็จะ ส่งโดยที่ไม่ได้ทำคลิปนะครับ เพราะว่าตัวนี้เคยมีเคยทำคลิปอยู่แล้วนะครับ เอาแหละนะครับ มาดูที่กลไกของอ่ามามาดูที่ตัวเพนียดบ่วงแล้วกันนะครับ ตัวนี้เป็นงานกิ่งตะโกนะครับ ที่ทุกคนที่ตามกันอยู่ตอนนี้ก็คงจะเห็นอยู่นะครับ งานก็อิงในรูปแบบธรรมชาตินะครับ ตัวกระโจมถอดก็ใช้กิ่งตะโกเป็นตัวเป็นตัวทำอ่าทำทำอกเพนียดนะครับ นะครับ ตัวนี้ก็เป็นสลักถอดเข้าได้เลยนะครับ นะครับ ถ้าลักษณะ สองใบนี้เหมือนกันนะครับสองใบนี้เหมือนกันเลยนะครับ อันนี้ก็คือ ตัวด้านข้างนะครับ เป็นกิ่ง เหมือนกันนะครับ มี หูหิ้วให้ด้วยนะครับ เวลาที่เดินไปไหนมาไหน เวลาที่เราจะใช้ ต่อดินนะครับ หรือว่าเอาไปฝึกนกต่อดินก็ได้เลย หรืออีกวิธีหนึ่งนะครับ ใครที่ไม่เอาเอานก ไม่ได้เอานกใส่นะครับ ก็อ่าไม่ไม่ได้เอากระโจมใส่ก็คือผูกขานะครับ ผูกขานกติดกับช่วง ช่วงคอนตัวนี้ได้เลยนะครับ อันนี้ก็ถือว่าเป็นอีกรูปแบบหนึ่งนะครับ เหมือนลักษณะการต่อกิ่งนะครับ โดยที่เราใช้กลไกของ บ่วงนะครับ บ่วงตัวนี้นะครับ บ่วง หลอกสุดแล้วแหละนะครับ อันนี้เป็นกิ่งธรรมชาติตัวพวกนี้ก็คือเจาะปลายไว้ให้หมดนะครับ เพื่อที่จะแซมใบไม้อย่างนี้ได้เลยนะครับ แซมได้เลยทั้งปลายคอนแล้วก็ ตัวคงตัวกิ่งเพนียดนะครับ พวกนี้ได้หมด อันนี้ลักษณะก็คือเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวกลไกรายละเอียดยังไงการขึ้นการ ประกอบ มีคลิปส่งให้เป็นเป็นเป็นลายๆไปนะครับเดี๋ยวของถึงก่อนแล้วค่อยมาว่ากันนะครับ อันนี้ก็คือถ้าเราจะใส่กระโจมก็ทำสลักไว้ให้แล้วนะครับ คนถามเข้ามาเยอะนะครับหลายท่านถามเข้ามาเยอะตัวนี้ก็ใส่สลักเข้าไปได้เลยแล้วก็มีหลายท่านที่มีกระโจมอยู่แล้วนะครับ หลายท่านที่มีกระโจมอยู่แล้วอยากจะได้เฉพาะชุดนี้นะครับ เฉพาะชุดนี้ก็ทำให้นะครับ ชุดหนึ่งหกร้อยบาทรวมส่งนะครับ บอกราคากันได้เลยนะครับหลายท่านถามเข้ามา ชุดนี้หกร้อยนะครับหกร้อยรวมส่ง หรือท่านที่จะเอาเฉพาะกระโจมก็ได้นะครับกระโจมห้าร้อยห้าสิบนะครับรวมส่ง หรือว่าอีกรูปแบบหนึ่งก็คือเป็นกระโจมติดนะครับลักษณะที่ไม่ได้ถอดไว้นี่แต่ว่าก็มีกรงเหมือนกับกรงกรงเขาเรียกว่าติดตายเลยนะครับ แล้วก็มีกลไกเหมือนกันนะครับชุดละพันนะครับตอนนั้นพันหนึ่งรวมส่งแต่ถ้าเป็นแบบถอดอย่างนี้นะครับพันสามนะครับ เพราะว่างานอย่างนี้มันมัน มันก็บี้กันก็มันแล้วแต่แล้วแต่คนชอบนะครับแล้วแต่คนชอบนะครับ หลายคนหลายท่านก็หลายอาจารย์ก็ทำอยู่แต่ว่าอาจจะต่างกันที่รูปแบบแล้วก็ลีลา ต่างกันที่กลไกนะครับต่างกันที่ รูปแบบแนวคิดนะครับ งานพวกนี้ถือว่าอ่า เป็นเป็นรูปแบบเฉพาะแล้วกันนะครับ อาจจะทำมาแล้วก็ทำมาทุกใบจะไม่เหมือนกันอยู่แล้วนะครับยิ่งเป็นงานพวกนี้นะครับเดี๋ยวฮะ อันนี้ทำให้สองกิ่งนะครับ มีกิ่งแขนงเล็กๆพวกนี้ถ้าไม่ชอบก็ตัดออกนะครับแต่แต่ว่าจะส่งไปอย่างนี้แหละนะครับ แล้วก็อันนั้นก็ทำเป็นสามกิ่งให้นะครับอย่างนี้ เวลาเราไปขึ้นต้นแห้งนะครับ ที่ไม่มีใบเราก็ไม่ต้องแซมนะครับแต่สมมติว่าเราไปขึ้นต้นไหนที่มีใบ ที่ต้องแซมอย่างเนี้ยใบลำไยนะครับต้นลำไยเราก็ใส่ได้เลยคือกิ่งตะโกเนี่ยเขาจะรูปแบบของกิ่งหรือสีสันของเขาเนี่ยจะใกล้เคียงกับ ไม้และหลายๆอย่างนะครับหลายๆอย่างเลยนะครับเขาจะ ออก เป็นสีไม้ธรรมชาตินะครับเนี่ยทำเทาดำๆสีขาวๆผสมดำอย่างเงี้ยนะครับมันจะดูดูงานเป็นแบบที่เข้าได้ง่ายนะครับเอาเป็นว่านกจะไม่ค่อยระแวงมากนะครับ ดูครับ ตัวนี้เอ็นตัวนี้อ่าตัวนี้ลีดตัวนี้สั่งมาใหม่นะครับพอดีที่ช้าอยู่สั่งลีดตัวนี้มาใหม่นะครับ ลีดใช้ เบอร์ใหญ่ขึ้นนะครับ ใช้ ศูนย์จุดสี่ นะครับเบอร์ก็จะใหญ่ขึ้นหน่อย สีเขียว ศูนย์จุดสี่ ไปเลยนะครับเอาเป็นว่า อ่าใครที่ เพราะว่าไม่ใช่อะไรหรอกเพราะว่าลีดนะไม่ใช่ขาดง่ายๆนะตัวตัวก่อนอ่ะใช้เล็กกว่านี้นะครับแต่ว่าพอจับพออาจจะ เวลาจะจัดจะแต่งจะจะขึ้นกลไกเนี่ยจะขึ้นยากเพราะว่าเส้นมันเล็กนะครับมันก็เส้นไหมเลย นิดเดียว นะครับอ่ะดูโดยรวมครับพี่น้อง ชื่นชอบยังไงก็ทักเข้ามาได้นะครับ นะครับ สอบถามกันได้นะครับ โทรเข้ามาได้เลยนะครับ ศูนย์หกหนึ่ง หกเก้าหนึ่ง เจ็ดแปดแปดแปด นะครับ ศูนย์หกหนึ่ง หกเก้าหนึ่ง เจ็ดแปดแปดแปด นะครับ เนียดบ่วง ราคาตามที่แจ้งไปแล้วนะครับ เอาให้ละเอียดตามนั้นเลย อันนั้นคือราคารวมส่งไปแล้วนะครับ ใครที่สนใจก็ทักเข้ามา ตอนนี้ยังมีกิ่งว่างอยู่หลายกิ่งนะครับ เตรียมไว้มีหลายกิ่งอยู่นะครับ ที่จะ ให้กับพี่น้อง แต่อันนี้ก็คือ ชุดนี้คือพร้อมที่จะส่งนะครับ พร้อมที่จะเดินทาง ถ้าวันนี้ไปไม่ทันอาจจะเป็นพรุ่งนี้นะครับ อาจจะต้องเก็บรายละเอียดงานนิดนึงนะครับ เพราะว่าทำแล้วก็ต้องดูก่อนที่จะต้องเช็ครายละเอียดอีกหน่อยนึงนะครับ ก่อนที่จะส่ง เผื่อฉุกละหุกเกินไปแล้วไปแล้วพลาดนะครับ เผื่อพี่น้องทำไม่เป็นด้วยนะครับ เอาเป็นว่าน้องธินกรนะครับ ทางประคนชัย กับ ที่ทางวิชัยการเบาะนะครับ ยังไงก็ รอรับนะครับ รอรับได้เลยนะครับ ชุดนี้แหละนะครับ ใครที่สนใจยังไงก็ทักเข้ามาโทรเข้ามาได้เลยนะครับ เบอร์โทรที่บอกไปแล้วนะครับ ย้ำกันอีกนิดนึงนะครับ ศูนย์หกหนึ่ง หกเก้าหนึ่ง เจ็ดแปดแปดแปด นะครับ ศูนย์หกหนึ่ง หกเก้าหนึ่ง เจ็ดแปดแปดแปด แต่ถ้าจะแอดไลน์ต้องเป็น ศูนย์แปดเก้า นะครับ เก้าสี่สี่ เจ็ดห้าสี่สี่ นะครับ เบอร์ไลน์ ไลน์กับโทรศัพท์ใช้คนละเบอร์นะครับ เอาว่าทักเข้ามาแล้วกันนะครับ ราคาบอกให้เรียบร้อยแล้วนะครับ จะได้ไม่ต้องถามกัน ให้เสียเวลานะครับ บางท่านก็จะถามเข้ามามีราคาไหนแบบไหนมั่ง เอาเป็นว่าตามนี้นะครับ เฉพาะชุดบ่วง หกร้อย รวมส่งนะครับ ชุดกระโจมติดนะครับ กรงติด หนึ่งพัน รวมส่งนะครับ แต่ถ้าเป็นชุดถอดแบบนี้ หนึ่งพันสามร้อย รวมส่งนะครับ อันนี้ก็คือ ราคานี้ เน็ตแล้วนะครับ แล้วก็เป็นโอนนะครับ ไม่มีปลายทางนะครับ ผมต้องแจ้งอย่างนี้ด้วยนะครับ มี หลายท่านถามเข้ามาเหมือนกัน อันนี้ไม่ได้ทำเป็นโอนนะครับ งานต้องสั่งทำนะครับ โอนเข้ามาแล้วก็ แจ้งรายละเอียด แล้วก็จะลงสมุดงานให้ แล้วก็จะขึ้นงานให้ตามที่ ท่านสั่งเข้ามานะครับ แล้วก็รอรับของได้เลยนะครับ เวลาอาจจะคลาดเคลื่อน อาจจะช้า อาจจะเร็วนะครับ อันนี้ถือว่างานพวกนี้ทำแซมๆไปนะครับ จริงๆโน่นละงานหลักเลยไฮไลท์เลยตัวนี้ครับ ตัวนี้นะผมค้างงานเยอะเลยนะครับ แต่ว่าพวกนี้ก็คือเอามาแซมนะครับ ถือว่าเป็นค่าน้ำค่าไฟไปนะครับ ตัวนี้ก็แซมกัน ใช้เวลา จริงๆก็ ทำไม่นานนะครับ แต่ตัวนั้นต้องยอมรับว่าใช้เวลามากกับกลไกกับอะไรหลายๆอย่างนะครับ ก็เลยทำให้งานช้าครับ แต่ไม่เป็นไรครับพี่น้องที่สั่งมาอ่า จะช้าจะเร็วยังไงก็ได้ทุกคนทุกท่านแน่นอนนะครับ ไม่มีปัญหาติดต่อกันได้ทุกช่องทาง ไม่ว่าจะเป็นทางเฟซทางไลน์หรือว่าโทรศัพท์นะครับ ทักกันเข้ามา โทรเข้ามาได้เลย ขอบคุณมากๆนะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับพี่น้อง สวัสดีครับ